บ้านอาหยง เปิดแล้วค่ะ อาหารป่ารสเด็ด 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา <laughs> มีทุกอย่างกบปลาไหล หมูป่า อาหารเพียบ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ถ่ายวันที่ 1 มกราคม 2568 มากินอาหารกลางวันเวลา 16.30 น. นี่รายการอาหาร ต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อน โอ้โห เนี่ยอร่อยมากเลย ผมกินประจำเลย ไปดิ วันหลังผ่านมาได้แวะมากินอีก เดี๋ยวจะมานอนแก่นมะกรูด ยังไม่ได้นอนเลย 1 มกรา 2568 ว2 ว2ไปแล้ว